โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Project Hospital นะครับ เป็นแนวสร้างโรงพยาบาลนั่นเองนะครับ มาอย่างแรกเลย อ่า ผมก็ได้เลือกขนาดพื้นที่ หกสิบคูณหกสิบ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถสร้างได้ ก็ไม่ใหญ่มากก็ถือว่าโอเคเลย อย่างแรกเลยนะครับ ต้องมี เดี๋ยวนะ ต้องได้สร้างพื้นที่ นี่เป็นผนังนะครับ เป็นผนังห้อง เฮ้ย ไม่ดิ มันต้องได้สร้างตรงนี้ก่อนใช่ไหม ตรงนี้จะเป็นห้องตรวจโรคทั่วไป แล้วก็ อย่างแรกเลย ด้านหน้าโรงพยาบาลจะทำเป็นเสา มีเสาไหม อ๋อ นี่ไงมีเสานะ โอเค อาจจะทำเป็นเสาขึ้นไป ไม่รู้ว่ามันเว้นเท่าไหร่ได้นะ เว้นสี่หรือเปล่า อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ตรงนี้ ตรงนี้อาจจะปิดไปเลย อาจจะมีทางเข้าอยู่ตรงนี้อีกที่หนึ่งไหม หรือว่าไง อืม อ่ะ เดี๋ยวทำเป็นเสาก่อน อันนี้จะเป็นเสาด้านหน้าอาคารนะ อาจจะเว้น สองไหม สามเนาะ เฮ้ย มันต้องลากอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ โอเค นี่จะเป็นเสาด้านหน้าอาคาร ไม่เต็มเหรอ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วหมุนยังไงอะ เกมนี้ อ๋อ หมุนแบบนี้ อาจจะต้องได้สร้าง อาจจะมีห้องตรวจโรคด้วยนะ อาจจะเป็นแบบนี้ไปก่อน โอเค นี่จะเป็นห้องตรวจโรค ทั่วไป ก็ประตูสามารถเข้าตรงนี้ได้ เป็นเข้าจากลานจอดรถได้ แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นมีตรงนี้อีกที่หนึ่งนะ ประตูเป็นประตูแบบนี้ อันนี้มันกว้างเท่าไหร่ สี่พอดีนะ ประมาณนี้ นี่เดินเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นเดินเข้าฝั่งที่จอดรถ ฝั่งที่จอดรถก็เป็นประตูเล็ก เดี๋ยวผมดูก่อนนะ มันจะได้ไม่งง อาจจะต่อเติมไปอีกไหม ผมว่าต้องได้ต่อเติมแหละ มันดูแคบไป ประมาณนี้ แล้วก็เสาก็เว้นสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นห้า โอเค มันจะได้แบบเท่ากันหน่อยนะ อันนี้ก็ไปถึงตรงนี้ โอเค โซนนี้จะเป็นโซนไอ้หน้าฟอนต์นะ แล้วมันลบยังไงอะ เออ ลบยังไง อ๋อ ตรงนี้นะ หืม อ๋อ ลบแบบนี้ ลบก่อน โอเค เดี๋ยวทำเป็นห้องตรวจโรคก่อน ห้องตรวจโรค หนึ่ง สอง สาม สี่ น่าจะสี่ ประมาณนี้ก่อน สี่ห้อง แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น เดี๋ยวผม มันจัดโซนยังไงอะ โซนหมอ อ๋อ นี่ไง โอเค อ่า อันนี้เป็นจุดคัดกรอง เดี๋ยวผมจะสร้างเป็นจุดคัดกรองอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ นี่คือห้องจุดคัดกรอง จะเท่ากับประตูพอดี อ่า ประมาณนี้นะครับ จุดคัดกรอง แล้วก็ต้องมีประตู เปลี่ยนสีได้นะครับ อ่า โรงพยาบาลผมจะเอาเป็นสีฟ้านะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าจุดคัดกรอง ฝั่งนี้ดีกว่า แล้วก็ นี่คือประตูใช่ไหม นี่คือหน้าต่าง อ๋อ มันรวมกันหมดเลย โอเค รวมก็ไม่เป็นไร อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ จุดคัดกรอง มันต้องได้เตรียมอะไรบ้าง อาจจะมาประมาณนี้ นี่ผมจะทำเป็นโต๊ะออกมานะ ก็คลิกมา นี่คือเป็นจุดคัดกรองของเราจะเอาเป็นโรงพยาบาลเราจะเป็นสีนี้ แล้วหมุนยังไง ฮะ หมุนตัวไหนไม่บอกนะ อ่า โอเค หมุนตัว อาร์ นะ ตัวนี้จะเป็นจุดคัดกรอง โอเค ตรงนี้วางไม่ได้นะครับ ด้านข้างก็เป็นแบบนี้ไปเลย เออมันก็ได้แค่สองจุดนะสิใช่ไหม มันก็ได้พนักงานคนเดียวนี่ ถ้าจุดคัดกรองแบบนี้อ่ะ ใช่ไหมล่ะ อ่ะ อาจจะวางคอมได้เครื่องเดียว ใช่ไหม มันเก้าอี้ไง เก้าอี้ เดี๋ยวนะ ตัว อาร์ อ่ะ ได้อยู่จุดเดียวนะครับทุกคน จุดคัดกรอง เออ จุดคัดกรองได้จุดเดียว แล้วมันสามารถขยายจุดคัดกรองได้ไหม มันแคบไป เพราะว่ามันต้องมี ไอ้ที่นั่งรอ เวลาคนมาต่อแถวจุดคัดกรองนะ ใช่ไหมล่ะ นี่สามารถจ้างพนักงานได้ เป็นขนาดเล็กเนาะ อ่า โอเค ตอนนี้จุดคัดกรอง ครบแล้ว ต่อไปก็จะเป็น ห้องตรวจนะ นี่เราต้องทำให้ครบเลย เดี๋ยวห้องตรวจโรคเอามาสักสองห้องก่อน เป็นของคุณหมอนะ อ่ะ ไม่มีประตูนะ อันนี้เป็นทางเดินใช่ไหม สี่ ผู้หญิงกับผู้ชายต้องแยกกันใช่ไหม อันนี้ อันนี้ผู้ชายแล้วกัน อ่ะ นี่ผู้หญิง ผู้หญิงก็เยอะหน่อยห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องพนักงาน ต้องมีห้องพักหมอด้วยใช่ไหม โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ อ่า จุดทำความสะอาดของแม่บ้าน ไม่ได้วะ มันต้องขนาดเท่าไหร่อ่ะ สามคูณสองเลยเหรอ โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค อาจจะต้องได้ต่อเติม เอาไปก่อนนะ อันนี้ของแม่บ้าน พนักงานทำความสะอาด โอเค แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ โอเค แล้วก็ประตู ประตูแม่บ้านก็เป็นประตูธรรมดาแล้วกันนะ มันเป็นประตูแบบจัดโซน ถ้าเป็นแบบนี้มันเหมือนเป็นประตูห้องผู้ป่วยเนาะ แต่อันนี้อาจจะเป็นประตูแม่บ้าน อ่า ฝั่งนี้ แล้วก็ประตูห้องน้ำล่ะ ห้องน้ำแบบนี้เนาะ สอง แล้วก็ห้องน้ำภายในล่ะ มีแบบเป็นแบบนี้เองเหรอ อ๋อ เราสามารถทำ อ๋อ โอเค ผมเข้าใจละ อาจจะทำเป็นแบบนี้ แล้วของผู้ชายล่ะ ผู้ชายอาจจะมีห้องเดียว แบบนี้ คือเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กไปก่อนละกัน โอเค แล้วก็เดี๋ยวผนัง มันได้ไหมวะ แล้วประตูห้องน้ำ นี่ไง สีฟ้า โอเค อ่า นี่ นี่ผู้หญิงนะ แบ่งโซนกัน ใช่ไหม มันกำหนดได้ใช่ไหม อ๋อ มันกำหนดไม่ได้ มันเข้ารวมกันได้เลย เออ มันเข้ารวมกันได้เลยนะ อันนี้ กล่องทิชชู่ ผู้ชายต้องมีด้วยใช่ไหม อ่ะ โอเค แล้วก็อ่างล้างหน้า อ่างล้างมือ อ่างล้างมืออาจจะใช้เป็นแบบนี้เลย ผู้หญิงล่ะ ผู้หญิงก็มีจุดเดียว โอเค แล้วก็กระจก ห้องน้ำได้แล้วนะครับ ต่อไปห้องแม่บ้านนะ ห้องพนักงานทำความสะอาด ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีถังทำความสะอาด ของแม่บ้าน โอเค ตอนนี้ครบแล้วครับ เดี๋ยวนะ เราขาดห้องอะไร ตอนนี้ห้องตรวจโรคยังไม่มีนะ แล้วก็จุด จุดรอ จุดรอหมอ อ่า อาจจะไว้ตรงนี้เนาะ นี่จะเป็นจุด จุดรอทั้งหมดของโรงพยาบาลเรานะ ก็จะมีแบบเก้าอี้ เก้าอี้เป็นแบบนี้ สีขาวเลย หรือเป็นสี สี สีแดงไหม จุดนั่งรอ อืม อาจจะได้ประมาณนี้นะ อ๋อ เขาเดินมาตรงนี้ได้ โอเค ต่อไปก็จะมีที่ดูคิวนะ แล้วก็ โอเค ที่กดคิวและที่ดูคิว แล้วก็มีตู้น้ำให้ด้วยดีกว่า เวลาเขาหิว ห้องตรวจโรคนะ คลิกไปตรงนี้ โอ้โห ต้องการเยอะมาก อาจจะแรกๆก็ต้องการเป็นแบบนี้ก่อนละกัน ชิดตรงนี้ได้ใช่ไหม แล้วก็ต่อไปก็เป็นอันนี้ นี่คืออะไรอ่ะ อ่ะ วางไปก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ อันนี้ อ๋อ สามารถวางแบบนี้ได้เลย นี่มันคือเครื่องอะไรอ่ะ อ๋อ เจลล้างมือนะ อันนี้น่าจะวางบนโต๊ะหรือเปล่า ใช่ไหม อ่ะ อาจจะเป็นโต๊ะนี้ ต้องใส่ให้ครบทั้งหมดเลยนะ ห้องตรวจอย่างเงี้ย สำคัญเลย แล้วก็ขาดอะไรอีก อ่า ต้องมีโต๊ะสำหรับทำงานของคุณหมอนะ คุณหมอเขาจะเข้าตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ แล้วก็เก้าอี้หมอ อ่ะ ตรงนี้ แล้วก็ต้องมีคอมพิวเตอร์ไหมคุณหมออ่ะ อ๋อ ต้องมีนะ เป็นโน้ตบุ๊กไปก่อนแล้วกัน แล้วก็มีอะไรอีก อ๋อ ใช้ไฟแบบนี้เลย โอ้ โอเค แล้วก็ถังขยะ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ล่ะ นี่มันต้องมีเครื่องปริ้นด้วยนี่ใช่ไหม แล้วอันนี้ต้องวาง งั้นเอาตู้ นี่เป็นตู้ยาใช่ไหม อืม ห้องตรวจของเราไฮเทคนะเนี่ย นี่เป็นยา โอเค เอ้ย ต้องมีนี้ด้วยเหรอ นี่วางไม่ได้แล้วเนี่ย ฮะ งั้นก็ ขออนุญาต ลบทิ้ง อ่ะ ลบทิ้งก่อนละกันนะ แล้วก็เอานี้มา เป็นตารางหมอ โอเค แล้วก็ประตูนะครับทุกคน ประตูห้องตรวจ ก็โรงพยาบาลเรา ห้องตรวจจะเอาเป็นประตูสีแดงละกันนะ อ่ะ ตอนนี้เรามีห้องตรวจครบแล้วนะ ก็มีอย่างละ มีครบหมดแล้ว ต่อไปก็จะเป็นห้องพนักงาน ห้องพนักงาน อาจจะใหญ่หน่อย อืม ไม่แคบไปหรอ น่าจะแคบอยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสร้างขึ้นมาก่อนละกัน โอเค แล้วก็เดี๋ยว หมุนก่อนนะ จะ ผมจะทุบตรงนี้ทิ้งก่อน ให้เป็นทางเดินของแม่บ้านด้วย แล้วก็เป็นที่พักของ คุณหมอ โอเค แล้วก็โซนนี้ โอเค เดี๋ยวก็ครบหมดแล้วนะ โรงพยาบาลเราก็สามารถเปิดได้ แต่ยังไม่มีห้องฉุกเฉิน ฮะ มันต้องการเท่าไหร่อ่ะ สี่คูณสี่เลยนะ อู้ ต้องการห้องใหญ่ โอเค อู้ ต้องการเยอะเลย ไมโครเวฟ ตู้เย็น นี่น่าจะเป็นแบบที่เก็บ อันนี้สัมภาระต่างๆนะ ไว้ตรงนี้นะ แล้วก็อีกเคาน์เตอร์ ครัว จะไว้ตรงนี้หนึ่งจุดใช่ไหม ต้องมีสองจุดการวางไมโครเวฟ แล้วก็วางอ่างได้ อ่างไว้ตรงนี้ แล้วก็เอไมโครเวฟไว้ตรงนี้ ใช่ไหม แล้วต้องมีเก้าอี้แบบนี้ด้วยเหรอ อันนี้ก็น่าจะเดิน เดินได้นะ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจ้างพนักงานทำความสะอาดมา เอาผู้หญิงมาหนึ่งคนละกัน อันนี้คือตอนกลางคืนใช่ไหม อ๋อ นี่คือกะกลางคืนนะ พยาบาลต้องมีสองกะอยู่แล้วแหละ อ่ะ สองคน คุณหมอกลางวันมีสองคน อ่า คุณหมอ เอาคุณหมอผู้หญิงมาหนึ่ง มาสอง คุณหมอผู้หญิงหนึ่ง หมอผู้ชายหนึ่ง แล้วก็กะกลางคืน อ่ะ เอาเป็นคนนี้ เขาต้องการอะไรอ่ะ มันบวกไม่ได้นะ นี่เหรอ เปิดหรือปิด การรับคนไข้เข้ามา อันนี้คือปิดอยู่ใช่ไหม บริษัททำสัญญา อ๋อ เปิด โอเค อันนี้คือเริ่มแล้วหรือยัง อ่ะ ตอนนี้คือเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวคนไข้ก็จะมาแล้วนะ อ่ะ ตอนนี้คือหมอกะกลางคืนก็ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยของเขานั่นเองนะ ห้องตรวจก็มีอยู่สองห้อง นี่ก็จะเป็นจุดรอก็มีอันนี้นะ เดี๋ยวโซนห้องฉุกเฉินผมจะเอาไว้ตรงนี้ อาจจะ เดี๋ยววันข้างหน้าอาจจะได้ต้องได้ย้าย อาจจะต้องได้ตัดห้องน้ำตรงนี้ออกนะ เพื่อทำทางเดินมาห้องฉุกเฉิน ตรงนี้อาจจะทำแบบทางอ้อมไปก่อนละกัน ตอนนี้ลูกค้ายังไม่มานะ นี่ไงลูกค้ามาละหนึ่งคน อาจจะตรวจโรคทั่วไปนะ ตอนนี้โรงพยาบาลเรายังไม่มีห้องฉุกเฉิน ก็เป็นขนาดเล็กไปก่อน เป็นโรงพยาบาลแบบคลินิกไปก่อนนะ ก็มีตรวจโรคอะไรทั่วไปอย่างนี้ อ่า ช่องจ่ายยา มันไม่มีใช่ไหมโรงพยาบาลเนี่ย คือคุณหมอจะจ่ายให้เลยเนาะ ไม่มีห้องยานะ โอเค ไม่เป็นไร อ่า รับคนไข้หนึ่งคนแล้วนะครับ นี่ก็มาสอบถาม แต่เขาก็จะเดินมากดบัตรคิวใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ว่าทำไมเขาไม่ลุกไปอ่ะ อ๋อนี่ไงลุกไปละ ตอนนี้โรงพยาบาลเรามีคนไข้อยู่หนึ่งคนนะ ไม่ใช่โรงพยาบาลดิ คลินิกเริ่มต้นนะ อ่ะ ถือว่าโอเคเลย อ่ะ เขาก็ยืนตรวจแบบนี้เลยนะ อ่า ห้องตรวจของเราก็ทันสมัยอยู่ มีครบทุกอย่างนะ ขนาดของเราเป็นคลินิกเล็กๆ แต่ก็ยังมีห้องตรวจ แต่ตรงนี้มันสามารถ อ่า สามารถจะเก็บ ห้องนี้อาจจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นก็ได้ เดี๋ยวต้องรอดูนะ นี่ไงคนไข้มาแล้วอีกหนึ่งคน นี่ไงเขาตรวจ เฮ้ย หาย เขากำลังตรวจ ตรวจคนไข้อยู่ อ๋อ นี่ไง คุณหมอไม่ต้องเดินมาแล้วนะ ใช่ไหม ก็คือกดเข้าหน้าจอตรงนี้เลย แต่เมื่อกี้เรายังไม่ได้เชื่อมต่อตรงนี้ มันก็เลยแบบคุณหมอมาไม่ได้ไง โอเค นะคนไข้มาอีกหนึ่งคนละ กำลังดีเลย แล้วก็เดี๋ยวสร้างห้องตรวจอีก อีกห้องหนึ่งไหม ชิดตรงนี้ได้ใช่ไหม เดี๋ยวโต๊ะเอาอะไรมาก่อนนะ ต้องใช้เวลาหน่อย อันนี้คุณหมอนั่งข้างในนะ ก็จะเป็น เฮ้ย มีคอมด้วยเหรอ เพิ่งเห็นนะ โอเค แล้วก็ไอ้โต๊ะนี้ แล้วก็มีอะไรอีกนะ เมื่อกี้ ที่ฉีดยา แอลกอฮอล์ล้างมือ แล้วก็ ไอ้อันนี้ ตารางงานหมอนะ แล้วก็ตู้ แล้วก็ถังขยะ แล้วก็ อันนี้ อันนี้คืออะไร อ๋อ เป็นอุปกรณ์ตรวจทั่วไปของหมอนะ อ่า โอเค ตอนนี้ ห้องคุณหมอ อ๋อ ยังไม่มีประตู เดี๋ยวใส่ประตูก่อน ประตูก็เป็นสีแดงนะ ประตูห้องตรวจ อืม ทำไมวางไม่ได้อะ อ๋อ เจลแอลกอฮอล์ อ๋อ ผมวางผิดที่ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ผมวางเจลแอลกอฮอล์ไว้ตรงนี้ ต้องย้าย ย้ายเจลแอลกอฮอล์ โอเค แล้วก็ใส่ประตู ห้องตรวจ อ่ะ แล้วก็คุณหมอ ผู้หญิงแล้วกัน อ่า ประมาณนี้ มาละคุณหมอ อันนี้เห็นไหม ลูกค้า อิ คนไข้ เข้ามารออ่ะ อ๋อ นี่ไง ว่างละหนึ่ง ทำไม อ๋อ ต้องรีบปริ้นงาน มันต้องนานนะ คนไข้น่าจะเข้าห้องหมอคนนี้ก่อนใช่ไหม นี่เขาน่าจะ อ๋อ นี่ไง เห็นไหม ยังไม่เสร็จเลย นานมาก เป้าหมายสำเร็จแล้ว นี่ ได้รับรางวัล สองหมื่น บาทเลย รักษาคนไข้หนึ่งวันต่อหนึ่งฉุกเฉิน เอ๊ะ อ๋อ ต่อ ต่อคนวันที่ฉุกเฉิน เป้าหมายต่อไปใช่ไหม ไหนเป้าหมายต่อไปอยู่ตรงไหนอะ เปิดห้องรังสีคลินิก ในอนาคตข้างหน้าผมจะทำห้องฉุกเฉินไว้ตรงนี้นะ เพื่อรายได้ของโรงพยาบาลของเรา ตอนนี้เป็นแค่คลินิกอยู่ เดี๋ยวนะ มีอะไรให้ทำไหม พื้นล่ะ พื้นอาจจะ ต้องดีหน่อยนะ โรงพยาบาลอาจจะ อาจจะใส่พื้น ไปหมดเลย เอ้า ทำไมใส่ไม่ได้ อ๋อ นี่มันคือพื้นปกติใช่ไหม อ่า โอเค ดูสะอาดหน่อย แม่บ้านก็ทำงานนะ พื้นห้องหมอก็จะเป็นบาเก้เลย แล้วก็ห้องพักของคุณหมอล่ะ ห้องพักของคุณหมอก็เป็นพื้นสีขาวนะ สะอาดดี ประมาณนี้ โอเค นี่คือโรงพยาบาลของเรานะ เห็นไหมเขาตรวจโรคนานมาก คนไข้ก็เข้ามาเยอะเหมือนกัน ตอนนี้คนไข้เข้ามาต่อวันเท่าไหร่ดูยังไงอะ นี่เหรอ อ่า ไม่ใช่ ดูยังไง นี่ นี่ไงคนไข้ของเราวันนี้นะ อันนี้ไม่มีการวินิจฉัยที่ชัด ชัดเจน ไหนผมขอไปดูก่อนนะ นี่คือเราสามารถวินิจฉัยได้เลยใช่ไหม นี่คืออาการที่เราต้องดูใช่ไหม มีรอยแดงแขนบาดเจ็บ ห่อเลือด เอ่อ เขาเป็นอะไรอะ กระดูกแขนหัก นี่ เราไม่มีห้องเอ็กซเรย์อะไรเลยอะ เราจะวินิจฉัยผิดใช่ไหม ต้อง ต้องทำยังไงอะ อันนี้คืออะไร คนไข้พวก คน คนไข้ทั่วไป ต้องส่งไปโรงพยาบาลอื่นไหม ใช่ไหม ส่งได้ไหม คือเราไม่มีเครื่องมืออะไรเลยอะ โรงพยาบาลเราอะ ถ้าเราวินิจฉัยผิดล่ะ มันก็บอกนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่จริงมันต้องมีห้องเอ็กซเรย์ใช่ไหมถึงจะรู้อะ อืม ห่อเลือด มีรอยแดง รอยแดง น่าจะอันนี้เฉยๆหรือเปล่า นะ ผมลองวินิจฉัยเป็นอันนี้อยู่นะ เออ ต้องลองดู โอเค ไม่เป็นไร ดูตามอาการไปก่อน นะ คนไข้ก็มาอีกแล้ว คือเข้ามาโรงพยาบาลเราเรื่อยๆเลยนะ โอเค ตอนนี้อยู่ อันนี้คือเวลาดูตรงไหน คลินิกเปิดแล้ว ก็คือเปิดเจ็ดโมงถึงสองทุ่มนะ โอเค ตอนนี้ข้างนอกฝนตก กำลังดีเลย พนักงาน อืม คนไข้เข้ามาเยอะเลยนะ ห้องสามห้องจะพอไหมเนี่ย นี่เขาเห็นไหม อ๋อ เวลาคนไข้เขามาสอบถามเนี่ย เขาก็จะนั่งรอตรงนี้นะ เพื่ออีกคนหนึ่งถามนะ ไม่สามารถยืนรอได้เนาะ โอเค อ่า ตอนนี้สามารถทำสัญญากับบริษัทประกันได้แล้วนะครับ คนไข้สามารถใช้ประกันได้แล้ว ก็เปิดเลย นี่ ในคนไข้สามารถใช้เงินประกันได้แล้วนะครับ โรงพยาบาลของเราก็คนจะเยอะขึ้นนะ ผมคิดว่าห้องตรวจสามตรวจก็น่าจะพอสำหรับคลินิกเล็กๆ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ก่อนละกัน โอเคครับ เดี๋ยว อี พี นี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ แล้วมาเจอกันใน อี พี ถัดไปนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ